RSI คือ indicator ประเภท Oscillator เพื่อวัดความเร็วของราคา เพื่อดูว่าความเร็วที่เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงของราคาที่รวดเร็วนะครับ มันก็ลดการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเนี่ยนะครับ โดยการเอามาทำสมการเป็น relative โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น relative strength index ก็คือการวัดความแข็งแรงของ index แน่นอนครับ มันวัด index ซึ่ง index ก็คือตลาด index ตลาดหุ้น แต่เราเนี่ยกำลังเอามาใช้กับหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ซึ่งสมการมันไม่ได้ยากนะครับสูตรคำนวณคือเอา100ตั้ง ลบ100หาร 1 บวก average upward price นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของราคาที่เปลี่ยนแปลงขึ้นไปด้านบนกับค่าเปลี่ยนแปลงลงไปด้านล่าง เอา 2 อันเนี่ยนะครับ เอาราคาเอาค่าเฉลี่ยการเปลี่ยนแปลงที่มีการปรับราคาขึ้นกับปรับราคาลงเนี่ยจับหารกัน แล้วก็เอาไปบวก 1 แล้วก็เอาไปหาร100นะครับ ดังนั้นผลลัพธ์ของมันก็ออกมาอยู่ในช่วงของ0ถึง100 แล้วก็มีโซนของระดับของ RSI ที่บอกว่าถ้าเป็นระดับมากกว่า 70 หมายความว่ามีการซื้อที่มากเกินไปเราเรียกว่า overbought และถ้าต่ำกว่า 30 คือมีการขายที่มากเกินไปก็คือ oversold ถ้าเรามองลักษณะว่า overbought มัน buy มากไปมันจะต้องย่อ ให้เราปรับความคิดนิดนึงนะครับ เราควรจะใช้ overbought ในเทรนขาขึ้น นั่นแปลว่ามีกำลังซื้อที่ยังดีอยู่นั่นเอง และขณะเดียวกัน ถ้าเราใช้ในลักษณะสวนเทรนเช่น เป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิม แต่เกิดลักษณะของ oversold นั่นก็คือจุดที่เราควรจะเข้าไปช้อนนี่แหละครับเก็ตนะฮะ ใช้ให้มันควบคู่กับเทรนและจะทำให้เราสามารถใช้ RSI ได้ดีขึ้น RSI นะครับ ถ้าในกรณีเป็น time frame เช่น time frame setup ไม่ได้บอกว่าเป็น time frame ใหญ่นะ บอกว่าเป็น time frame setup ถ้าเป็น time frame ใหญ่เนี่ย มีการเบรกนะครับ มีการเบรก 50 ขึ้นไปเนี่ย มันก็เป็นเทรนของ time frame ใหญ่เนาะ แต่คราวนี้เวลาเราจะ buy ใน time frame เล็กเนี่ย แล้ว RSI เนี่ย มันตัดด้านล่างเนี่ยขึ้นเกิน 50 ไปด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่เหมาะกับการเข้าเทรดในช่วงจุดกลับตัวของ time frame ใหญ่ เห็นนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ RSI มักถูกนิยมใช้ในลักษณะของ regular di คือมองหาการกลับตัวครับ เพราะนั้นการกลับตัวเช่นกลับตัวจากลงเป็นขึ้นก็เหมือนกัน พยายามเอาไปใช้กับลักษณะของเทรน แล้วก็เป็นลักษณะของ multi time frame นะครับ Divergence ที่เกิดขึ้นสมมุติว่าหน้าตาตัวนี้เป็น time frame ใหญ่ และไอ้เจ้า Divergence ที่เกิดขึ้นก็คือจุดที่มันย่อตัวลงนะครับ แล้วก็เกิด Divergence ในช่วงนี้ก่อนที่มันจะผลักดันราคาขึ้นโอเคนะครับ จะมี Divergence ใน time frame เล็กพวกนี้หมดเลย แต่เดี๋ยวผมจะทำเป็นลักษณะที่ทำเหมือนของจริง แล้วก็เทียบระหว่าง H1 กับ H4 แบบที่เทรดจริง ๆ ให้ดู คราวนี้เวลาเราไปประยุกต์ใช้ time frame เล็กก็ง่ายแล้ว เพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดการตัดสินใจเกิดขึ้นใน H1 กับ H4 แปลว่าเล็กกว่านี้คุณไปหาโซนเข้าเทรดได้ง่ายมากเห็นนะครับ คุณไป refine โซนเอา หรือคุณไปมองหาการ confirm setup เอา มันก็จะสะดวกยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเรามองนะครับกราฟเข้าไปเนี่ย พยายามดู H1 H4 เป็นหลักก่อน เป็น day ใช่ แท่ง day เป็นยังไง แท่งมันต่อกันไหมใช่ โครงสร้าง H4 มันจะล้อกับแท่ง day ดังนั้นโครงสร้างสวิงของ H1 ก็ต้องล้อกับแท่ง 4 ชั่วโมงด้วยเช่นกัน